สวัสดีครับ ผมช่างเอนะครับ วันนี้นะครับผมได้มาทำรถ อีซูซุ TFR นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมแก้ไขควันดำนะครับ อาการเครื่องสะดุดคันเร่งค้างนะครับ สองนะครับ ผมล้างหัวฉีดดีเซลนะครับผม สาม ผมเติมสารเคลือบเครื่องยนต์นะครับ สารเคลือบบ่าวาล์วนะครับ แล้วก็ล้างท่อไอเสีย ยังไงไปดูกันเลยครับว่าขั้นตอนในการทำเป็นยังไงครับ
อันนี้เข้ามาทำการล้างหัวฉีดนะครับ มีอาการปั๊มล็อก อันนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการล้างหัวฉีดตรงต่อ ให้น้ำมันด้านลงวิ่งลงด้านล่างนะครับ ผ่านกรองดักสิ่งสกปรก อันนี้ก็ทำการ รื้อล้างครับ กรองดักน้ำกรองเชื้อเพลิงครับ นี้เดี๋ยวจะให้มาดู กรองดักน้ำ กรองอันอันนี้ปั๊มแยกกรองเชื้อเพลิงฮะ นี่ครับ เศษสิ่งสกปรกอันนี้ครับสีน้ำมัน ครับ มีเป็นก้อนๆด้วยฮะเนี่ย เนี่ยมีเป็นเศษก้อนๆด้วย อันนี้มีลูกค้ามาด้วยฮะเดี๋ยวลองสอบถามลูกค้าหน่อย เป็นไงครับพี่ รถเราเป็นไง ที เอฟ อาร์ เปิดมาเห็นกอง
ก็ ตก
เป็นไงฮะ
ตกใจเลย
ตกใจเลยใช่ไหมฮะ
ตะกอนก้อนเบ้อเร่อเลยสกปรกมากเลย
ตะกอนก็ ครับ อ่า
นี่ช่างเอเขาจัดการล้างให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับอันนี้ล้างล้างหัวฉีดตรงไปสักพักเป็นไงล่ะครับ
ก็เครื่องเงียบขึ้นเยอะนะครับ เครื่องเดินนิ่งเยอะ
ครับ
จากที่มานี่เครื่องสั่น ตอนนี้เครื่องนิ่งแล้วครับ
เครื่องนิ่งขึ้นเยอะนะครับ โอเคครับขอบพระคุณลูกค้ามากครับ
ครับ
อีซูซุ ที เอฟ อาร์ นะครับ อันนี้ก็ทำการล้างท่อเสียต่อครับ อันนี้ก็ต้องติดเครื่องรันให้ เติมน้ำยาแล้วก็ให้มันรันสิ่งสกปรกออกมานะครับ ล้างเขม่าภายในท่อเสียครับขจัดควันดำ มาดูสีครับเนี่ย อีกที อีกทีครับ พออ่ะอีกทีครับอีกทีหนึ่ง พอ พอแล้วครับ